อาจารย์คะโอขอถามแบบนี้โอสงสัย เข้าใจว่าตอนที่อาจารย์เริ่มเป็นอาจารย์แพทย์และต้องฝึกน้องๆศัลยแพทย์สมองเนี่ยในช่วงสัก5 ปี 6 ปีที่แล้ว
ครับ
กับวันนี้มีน้องใหม่เข้ามาในสายพานการ
อือฮึ โอ้ย
ฝึกฝน ถามว่าความต่างของ generation นั้นเนี่ยสัก5 ปี 10 ปีที่แล้วกับวันนี้
มันเป็นระบบขึ้น มันเป็นระบบขึ้น คือการฝึกสมัยก่อนอาจจะเหมือนแบบอัศวินน่ะ หรือท่องยุทธจักรมาอยู่กับเรากินข้าวกับเราเดินไปดูแล้วก็
เดินตามหลังเรา
เดินตามทำนู่นทำนี่อยู่กับเราทั้งวัน
พาทำ พาทำ
ใช่พาตามกันสมัยก่อนจะเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นระบบเหมือนระบบทางระบบอัศวิน
พาทำเห็นไลฟ์สไตล์ ค่ะ อ่า
แล้วก็สุดท้ายพอผ่านแล้วก็ประเมินเขาแล้วเราก็เอาดาบแตะปึ๊กปึ๊กไอ้คุณโอเคละไปลอง เวทีนู้นเวทีนี้อะไรอย่างเงี้ยนะได้แล้วก็มีการสอบแล้วก็ผ่านแต่ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นระบบ
อื ม ค่ะ อืม
เข้ามามีคนฝึกอบรมเยอะขึ้นมี staff เยอะขึ้นมันก็ต้องมีระบบมีกฎกติกามีเกณฑ์
ค่ะ อือฮึ
มีการประเมิน รายเดือน รายเคสรายบุคคลนะฮะ มีการ feedback สะท้อนกลับนู่นนั่นนี่มีระบบมันหมดเลย เราก็ต้องมีลายลักษณ์อักษรว่าบันทึกว่าเราทำเหมือน
อืมอืม
checklist มันเป็นระบบอเมริกันนะครับมันเป็นระบบก็เรียกว่า
อื ม
quality
ค่ะ
QA เนาะพวกเราโอ้น่าจะรู้พวก
ค่ะ
QA
อืม
เป็นระบบ checklist ต้องมีอย่างเงี้ยตึ๊ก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 ต้องทำครบ3 เดือนก็ต้องทำอันนี้ครบทุกๆ1เดือนก็ต้องทำอันนี้ครบ1ปีก่อนเลื่อนจากปี1ขึ้นปี2ก็ต้องทำไอ้นี่
อืม
มันเป็นระบบหมดละเดี๋ยวนี้
อืม
ซึ่งก็ปัจจุบันก็เขาเรียกว่าWFMD เนาะเป็น World Federation
อื
Medical Education หมายถึงว่าเป็นการฝึกจริงๆมาใช้กับพวกแพทย์ประจำบ้านที่เรียนต่อ
ม อืม คุณภาพต่างกันไหมคะ
โอ้ต่างถ้าเป็นระบบสมัยเก่ามัน individual แล้วแต่
โอ้อยากให้จะเทียบแบบนี้ ระบบการศึกษา training แบบเก่าแบบอัศวินของเราเนี่ยมีข้อดีและมีข้อเสียหรือเปล่า
ครับมีฮะมี
แล้วยุคนี้ที่มีโปรโตคอลในการฝึกอบรมชัดเจนนู่นนี่นั่นมี
ครับ
standard สูงขึ้นนะคะมันมีข้อดีแล้วมันมีข้อด้อยหรือเปล่า
จริงจริง standard จะถามว่าสูงขึ้นไหมมันไม่ได้ว่าสูงขึ้นเสมอไปนะ
แต่มันดูมี pattern
มัน มี pattern มีการเป็นการการันตีว่าใครที่ pass level เนี้ยคุณผ่านไปเนี่ยแปลว่าดีแน่
อ่าเป็นการันตี อ่าอ่า มีเกณฑ์
แต่ถ้าระบบเก่ามันเป็นระบบอัศวินเนี่ยมันอาจจะดีก็ได้ไม่ดีก็ได้ขึ้นอยู่กับ
อืม
คน trainer trainer ทำตัวไม่ดีไม่ดีทำนี้แต่ก็ให้เขาเป็นอัศวินมันก็แย่มันก็เป็นอัศวิน
อืม
ชั้นล่าง
อื
มันก็ไม่ดี มันไม่มีการควบคุมคุณภาพ
ม แบบเก่าของเรามีข้อดีอะไร
โอ้ข้อดีแบบเก่าบางที
ข้อดีเลยเจ๋ง
คือข้อดีถ้าเด็ดๆเลยก็คือเทรนเนอร์เขาดี เทรนเนอร์เป็น role model สุดๆ
เขาจะก๊อปปี้สุดๆของเขาออกมาเลย
เขาจะก๊อปปี้สุดๆไปเลยใช่มันก็จะได้เป็นจะได้ นายทัพเขาเรียกว่าอะไรนะนายพลน่ะ
คือ ถ้านายพลเจ๋งคุณได้เบอร์รองแบบเบอร์
คุณก็ได้นาย พลเจ๋งๆใช่แต่ถ้าคุณเอานายร้อยไป
ก๊อปปี้นายพลมาเลยอ๋อ
train เขาคุณก็ได้แค่นายร้อยหรือนายสิบออกไป
คุณได้นายร้อยนายร้อย อ๋อ
นี่ระบบแบบเก่าเป็นอย่างนั้นฮะแต่ระบบ
อืม
แบบใหม่เนี่ยมันการันตีว่าเราอยาก train ระดับนายพัน
อืม
นี่คุณภาพเท่านี้มันถ้าใครไปไม่ถึงเนี่ยก็ไม่ต้องเป็น
ไม่เป็น
<laughs> ใช่ครับมันเป็นระบบควบคุมคุณภาพปกตินั่นเอง
อ๋อคือเอาระบบมาช่วย
ใช่
อ่ามันก็จะแบบ
มันก็จะดีต่อให้เทรนเนอร์เปลี่ยนคน
เราเปลี่ยนคนอ๋อ
มันก็ยังเป็นนายพันอยู่ดีจบออกมาเป็นนายพันอยู่ดีใช่ครับ
ใช่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่อ๋อ
มันเป็นแบบนั้น
โอเค